หลายๆ คนดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งตอนเช้า มีผลดีต่อสุขภาพเราเป็นยังไงบ้างครับ อันดับแรกเมื่อเราดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นตอนเช้าทุกวัน จะช่วยกระตุ้นระบบทางเดินอาหารให้ทำงานเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากพักผ่อนขึ้นมานะครับ เมื่อเราตื่นขึ้นมาในยามเช้า ร่างกายจะเตรียมความพร้อมในการทำงานของวันใหม่อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด อันดับที่สอง มะนาวยังมีวิตามินซีมากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย เพื่อการป้องกันโรคและเสริมสร้างวิตามินซีให้ร่างกายเราสำหรับน้ำผึ้งจะช่วยในการฆ่าเชื้อโรคมีประโยชน์อย่างมากในการรักษาอาการเจ็บคอ นอกจากนี้น้ำผึ้งยังมีประโยชน์ในการบรรเทาอาการอักเสบ เช่น เมื่อเราเป็นไข้หรือเจ็บคอ เราอมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนจะมีประสิทธิภาพมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจหรือทางเดินอาหาร น้ำผึ้งก็จะมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคเหล่านั้นอีกด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้ควรใช้สูตรน้ำผึ้งมะนาวทุกวันนะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนที่ใช้ได้นะครับ ข้อดีของสูตรนี้คือมีประโยชน์มากต่อร่างกายนะครับ ในบางกรณีที่เราควรทราบเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารและลำไส้ หากเราดื่มน้ำมะนาวทุกวัน มันอาจจะทำให้อาการอักเสบแผลหรือเรื้อรังในกระเพาะอาหารและลำไส้เพิ่มมากขึ้น แม้แต่ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ก็ควรจำกัดการใช้งาน เนื่องจากเมื่อเราตั้งครรภ์แล้วอาจจะกดทับเข้ากระเพาะอาหารและลำไส้ของเรา เราอาจจะเกิดความเสี่ยงที่จะเกิดการอักเสบในกระเพาะอาหารและลำไส้ของเรานะครับ ซึ่งอาจทำให้มีความเสี่ยงที่จะรุนแรงขึ้น ดังนั้นเราควรจำกัดการใช้งานสำหรับผู้หญิงและบุคคลที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเรื้อรังกระเพาะอาหารหรือลำไส้โรคกรดไหลย้อนก็เช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานควรจำกัดการกินมะนาวน้ำผึ้งในยามเช้าแต่ละวัน และกรณีบางรายคือผู้ที่มีปัญหาด้านระบบฟันและปาก เนื่องจากกรดซิลิกในมะนาวจะทำให้เกิดความเสียหายต่อฟัน บางคนเพิ่งไปทำฟันมา ดื่มมะนาวน้ำผึ้งอีก มันทำให้รู้สึกเสียวฟันเพิ่งไปรักษามารวมทั้งทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีนะครับ การดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก แต่บางกรณีเช่น ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ไม่ควรใช้อย่างบ่อยครั้ง ถ้าเราต้องการหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง แต่ยังต้องการให้ระบบทางเดินอาหารที่ดีที่สุดคือเพียงแค่ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วในยามเช้า แค่นั้นก็พอ การที่เรากินน้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นระบบทางเดินอาหารให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือคำแนะนำจากหมอเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีที่สุดนะครับ